สวัสดีครับผมนะครับพบกับบ่าวเกศนะครับคือเก่านะครับ จะมีการนะครับเลี้ยงลูกนกเขาป่าร้อยนะครับผมนะครับ เลี้ยงยังไงนะครับให้รอดเนาะนะครับสำหรับ คนที่ยังไม่เคยเลี้ยงนะครับผมนะครับผมก็จะใส่อาหารไก่น้อยเนาะนะครับผมนะครับ เทคนิคนะครับที่ว่าสิว่าให้นกเขาบินหนีนะครับเพราะว่านกป่าร้อยนะครับ ตัดปลายปีกไปเลยนะครับผมนะครับ เพราะว่าตอนเขาบินไปมันจะมีนกสองตัวเนาะนะครับ ถ้าเกิดตัวใดตัวหนึ่งบินไปนะครับ ถ้าตัวนั้นเป็นตัวผู้นะครับบินไปแล้วมันสิบ่ลงมาก็สิหายไปเลยนะครับผมเอาบ่ได้เนาะนะครับ มันก็เสียเวลาเขาเลี้ยงนะเพราะว่านกสองตัวนี่อาจจะมีหนึ่งตัวเป็นตัวผู้เนาะนะครับ ถ้าเกิดตัวผู้เขาหายไปแล้ว เขาก็เสียดายนะครับผมนะครับเสียเวลาเขานะ เช่นตอนนี้นะครับผมก็มีนกอยู่สองตัวนี่นะครับลูกนกป่าร้อยเนาะนะครับแต่ว่า โอ้จากพ่อจากแม่เขานะครับผมนะครับอ่าคนกรีดยางเพิ่นเอามาให้นะครับว่าเห็นห้างมันเนาะนะครับ ว่าแต่น้อยหุ่นครับแดงๆอยู่นะครับ ผมกับเพี้ยนเอาจนใหญ่ปานนี้แล้วนะครับ ก็สิประมาณนี้เนาะนะครับ ให้อาหารกับ เอาลูกไก่เนี่ยครับผม ป้อนใส่ปากเลยครับ ครับผมเริ่มจะกินแล้วนะครับเริ่มจะกินเป็นแล้วนะครับแต่ว่ากระป้อน ป้อนซอยเขานะครับนี่ครับ ป้อนใส่ปากเลยครับผม นะครับเขาก็จะเริ่มจิกเป็นแล้วครับผมแต่ว่าก็ซอยเขาป้อน นะครับ แล้วเอาน้ำให้กินกันนี่เลยครับ ช้อนกลางช้อนแกงเขานี่ตักใส่สินะครับผม ถ้ามันนั่นแล้วก็มีความเพลิดเพลินดีนะครับเลี้ยงก็ได้ ความผูกพันนะครับมีความสุขดีนะครับผม แล้วก็เทคนิคเนาะนะครับสังเกตตัวผู้ตัวเมียเนี่ยครับผม ให้ดูที่ข้อขานะครับผมนะครับข้อขานะครับ ข้อนิ้วเพิ่นเนี่ยครับผมถ้าเกิดเป็นตัวเมียมันจะทีนะครับ ตัวผู้จะห่างเนาะนะครับผมตัวผู้จะคอห่างนะครับ เบื้องต้นเนาะนะครับ สำหรับนกสองตัวนี้แล้วผมมองว่านะครับ ตัวนี้ที่กว่านะครับ ตัวนี้ที่กว่า ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับผมนะครับ ตัวเมีย ตัวนี้คอจะห่างกว่านะครับ แล้วก็ใต้ ใต้เล็บนี่จะมีหมอนเนาะนะครับ เป็นงอๆนี่ครับผมนะครับ ผมมองว่าตัวนี้จะเป็นตัวผู้เนาะนะครับผม นะครับ ผู้แล้วก็ตัวเมียนะครับผม แต่ว่า ผมว่าบอกเกี่ยวกับว่าตัวใดเกิดก่อนเกิดหลังเนาะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับ อาจจะเป็นตัวผู้ได้นะครับ ตัวนี้ตัวน้อยนะครับ นี่นะครับลูกนกเขานะ ชุดก้อนอ่ะผมก็เลี้ยงไว้เนาะนะครับ มีคนขอแบ่งไป <laughs> ก็พอดีเลยมาเลี้ยงแทนทีคือเราเนาะนะครับผมนะครับ ก็นะครับเทคนิคนะครับการให้อาหารลูกนกเขาก็จะประมาณนี้เนาะนะครับผม บ่าวเกศนะครับขออนุญาตลาอาจารย์ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ